อืม
Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
มาแล้วไปบ้านเรา
โอ้ ไกล โหไกล
5,500สัก1,500 ห้าถึง
นะวิธี tactical ของการโดดไกล เร่งเร่งแล้วเร่งแล้วเร่งแล้วนั้น
วางโดนยิงตูด
โอ้ยมีคนยิงพี่ เออยิงกับกูได้ เปล่า
Target spotted.
นะ
ก็โดนอยู่เหมือนกัน
โอ้หนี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 กัน
ถึงลงนี่ ไปถึงลงนี่
โอ้ยมันก็ยิงกูจัดเลย
Affirmative.
ใช่ดูเหมือนเพื่อนจะโดน
โหไม่ต้องไม่ต้องที่ลงพื้นได้นุ่มนวล ไปกระจา
โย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 
Your primary objective is to kill them all.
ไปกันนี่ปืนเหนื่อยหมดนี้
ไปหา
โอ้แม็กเทน
อ๋อได้ได้ได้
Assault rifle.
ได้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 
วางนะตึกสูงนะตึกสูงนะ สูงมีตัว มีอะไรเลยวะ ไปฟาร์มไปเรื่อยๆได้
Be advised, there's an enemy team hunting you.
ก็ไม่น่ามีอะไรละก็ฟาร์มเละแล้วไปขยับ วิ่ง
SMG here. Relocating.
ขยับวิ่ง
Friendly UAV overhead.
มี
Mark out. Moving.
Heading out.
เอานี่แล้วเดี๋ยวเราบุกเข้าไปนี่เลย ได้อะไรวะยิงแล้วเหรอ ต้มละ เข้าบ้านก่อน ใช่ใช่ มันนั่นแหละ
ดาวดาว
Movement!
ที่ไหนดาวอ่ะ
Armor here.
ไปเราเข้าไปชิดโรงงานเลย เข้าไปชิดโรงงานเลยแสดงว่ามันเหลือแค่2ตัวแล้ว
โอเค
มันเหลือแค่ 2 ตัวแล้ว
บุกลงอ่ะ
ตังค์มีเท่าไหร่วะไม่พอเอ้ยพอตังค์พอแล้วว่ะ4 5ไม่พอวะ
Armor here.
ตังค์ไม่พอวะ โอ้ตังค์พอไหมโยนนี่โยนนี่ พอเปล่าเนี่ยไม่พออีกหน่อยนึง เย้ย ไปเข้าข้างใน มันเหลือ2ตัวแล้วเนี่ย
Gas is inbound.
ฟังเสียงเอานะแถวนี้ ผ่านอีกนิดเดียวอ่ะเอาได้แล้วตังค์มา ไปย้อนกลับย้อนกลับ
เออใช่มันน่าจะมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ขอตังค์
Cash over here.
โยนข้างหลัง
We're in the circle.
Got a loadout drop inbound.
Watch for incoming.
มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ สวยงามไปเข้าไฟลี่ต่อเอาไหม ไฟลี่ดีบอกว่าดีต้องดี
เออลืมใส่เกราะ
เรารู้ว่ามันอยู่ในนั้นแล้ว ไปเกาะไม่เต็มเหรอผมทิ้งตังค์ไว้ นี่
Copy cash drop.
ตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย800วะ
The enemy lost track of you. You're safe.
คิวความได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
Cash here for pickup.
ได้แล้วได้แล้วไป ติดไฟลี่ก่อนหลังก๊อฟได้จอใหม่แน่เล่นดี
Target spotted.
กว้าง
โอ้คิงสองตัวเลยครับจ่า
โอ้คิงสองตัวเลยครับจ่า
จัด ทำไมเห่าขนาดนั้นว่าแสดงว่าไม่ธรรมดานะ เฮียคิงสองตีก็บอกว่า ป้าอะไรนะสองอันเลย ต้องหาบ้านสักบ้านหนึ่งบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้สวย
Repositioning.
บ้านน้ำเงิน บ้านฟ้าสวย
Target spotted.
บ้านฟ้า
Bounty target identified. Slot the bastard.
วางนะวิ่งออกไป
Repositioning.
บ้านฟ้าบ้านฟ้าดีบ้านนี้แจ่มนะ ช่องทางการขึ้น เยอะนะมอง เฮ้ย นั่นนี่หว่า นั่นไงนี่เลย
โอเคผมฆ่าไปหนึ่งแล้วครับ
สวยยิงเข้าไป
Moving here.
เดี๋ยวไม่เก็บเองเก็บเอง
เกาะไว้เกาะกลุ่มไว้ เกาะกลุ่มไว้ อุ้ยชิบหายยังโหด บ้านนะนะชั้นสอง
พี่ยิงกดไว้แล้วพี่ยิงกดไว้แล้วจะ พอบุกได้ปะ
ยังโหดอยู่นั่น
บันไดตรงศพผมเงินเยอะอยู่เงินเยอะอยู่ชุบได้
อุ้ยอุ้ย ยังมี snipe อีกตัวนึงด้วย เดี๋ยวตังค์มีเท่าไหร่อ่ะตังค์มี4,000
เดี๋ยวผมจะเองครับเดี๋ยวผมเอง เออมันกูพูดไปแบบว่า
ไปแล้วกลับมาแล้ว เข้าบ้านไว้เข้าบ้านไว้แม่งโคตรแม่นเลยนะ
Enemy UAV overhead.
อย่างแม่นน่ะ
ใช้ปืน
ในบ้านไว้ขึ้นชั้นสอง
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
ในบ้านไว้ขึ้นชั้นสองไว้
โอ้ ชั้นไหนชั้นไหนแจ็คชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นล่างไม่ปลอดภัยนะขึ้นชั้นสอง
Moving up.
โอ้จะยิงโดนไหมนั่น
มัน
Enemy UAV overhead.
โอ้
มีลังกระสุนนะ เปิดห้ามีดนิดนึง
New safe zone located.
อ้าวอ้าวมันต้องเข้าวงนี่หว่า
มันขับรถหนีไปแล้วครับจ่า
เออวะทำดีเข้าวงแล้ววะไม่ต้องเข้าตามมันเนี่ย มาเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ปลายบ้านสุดท้ายนั่นน่ะอยู่ได้เนี่ย
Repositioning.
นี่อยู่ได้ เพื่อนมันตายไงวะ
อืม
มานี่อยู่ได้ไอ้ยมีคนอยู่ข้างบน
Objective failed.
จับสัญญาณได้ไหม
Enemy down.
ตายไหม จับครับหรือตัวเดียวจับสัญญาณ นี่ระดับแถวเนี้ย มันต้องวิ่งเข้าวง ไอ้วะเพื่อนที่บอกว่า เปิด heartbeat ดูเอาเด้อแล้วไงจับสัญญาณได้เต็มเลยตรงผมอะ เฮียตรงผมเต็มเลย ข้างล่างข้างล่าง ต่อตายอยู่ชั้นสองนะมันอยู่ชั้นสอง อยู่ชั้นล่างเรา ชุบชุบชุบก่อน อย่าลงไว้ หายลงไว้ ไป
I got you, I got you. Let's get to the safe zone.
Enemy UAV overhead.
มีอีก
ขอเกาะนะครับขอเกาะนะครับ
ตาย เปิด heartbeat หน่อย ชาร์จเกาะอยู่นะคุณไม่ได้
แถวนี้ไม่มีครับจ่า
ไปขึ้นไปข้างบน ดักในวงไว้เดี๋ยวมันมาอีกต้องมีอีก มันมีสองตี้ เอ้ยแต่มันขับรถหนีมาตี้นี่ว่า มันก็ตี้สุดท้ายเลย ตีสุดท้าย ขอเกาะอันดิ
ตอบก็หมดครับ
ขอเกาะอันนึงขอเกาะอัน ขอเกาะอันนึง ยังไม่ซื้อมาไป
ผมมีกล่องผมมีกล่องกระสุนนะ
คุ้มกันหน่อย
ผมขอกระสุนเอ้ยผมขอกระสุนนะครับ
ได้
กระสุนมี
อันไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้มอง เอาปะโทโยนแล้วเหรอ เจริญนะ
ท่านผู้เจริญทั้งหลาย
กล่องกระสุนเก็บไปยังเก็บไปแล้วเหรอไอ้ขอตังค์หน่อยดิขอตังค์สักพันขอพันหนึ่งหรือเกิดไม่มีเกิดเลย มีกันยังเกิด
มีอะไรแล้วครับ
เปิด UAV ให้
Friendly UAV overhead.
ไป
อ๋อ
ก็ไม่มีเกิดกันเลยนี่หว่าสองคนน่ะ ปล่อยกอด
เงินสำรองไงจากเงินสำรอง ซื้ออะไรซื้ออะไร UAV เหรอซื้อ DY
ฟังนะ เดินแล้ว รู้สึกเราจะเสียเปรียบนะ
จะคุ้มกันพี่หน่อยนะ พี่จะทำสิ่งพิสดารมนุษย์
Repositioning. Disregard that.
มันเป็นตัวละ
Target right here.
Mark out. Going in.
มันล้มแล้วใช่ปะ คานมาพี่คานมาพี่คานมาพี่อ้าวเชี่ย
Welcome to the Gulag.
ต้องเห็นต้องเห็นต้องเห็นก่อน
If you survive, you earn your freedom.
โอ้ยเดี๋ยวยิงข้างบนให้ยิงข้างบนให้
Fight's begun.
มีคิงอยู่นู่นตัวนึงไอ้บ้าเอ้ย ไปชิดตึกฟ้าเลยด่วน เอา เอาคิงเหรอจะเอาคิงเหรอ จะเอาไหม
Get ready to fight. You're next.
อ๋อเราคำสั่ง
ตึกฟ้าอยู่ข้างบนนั่นนี่ ฟ้าเกือบตายแล้ว ตึกฟ้าเกือบตายแล้วนะข้างบนนะ ฟ้าตึกฟ้าโผล่หัวมาหน่อยนึง ฟ้าโดนละ ก็จัดเก็บตึกฟ้าได้ป่ะ
Listen up, soldier. Win here and you
มีคนตาย คนนึงนี่หว่า
But if you lose, you're done.
ชุบก่อน
Time to earn your freedom, soldier.
กลับไปชุบกลับไปชุบ
แจ็คแจ็คเงินแจ็คอยู่ตรงไหนอ๋อเดี๋ยวพี่ไปเอาเงินแจ็คนะ
เอาตังค์หน่อย เดี๋ยวเข้าวงมา
Good.
ขอตังค์ จริงบ้าอยู่นู่นอยู่เลย เอากลับมาได้วะ ดูนะซื้อ UAV แล้วกันนะ ขึ้นรถด่วน
แจ็คแจ็ครีบรีบไปเอาของ
มันโดดแล้วนะมันโดดแล้วมันโดดแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถ
Let's go.
I'll sit here. I'll drive.
เอาคิง
Gas is closing in.
เอาไงครับ
เอาคิง ตายไหม โอ้ย ได้ไหนวะ ให้มันหนีดิ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยมาจากไหนวะ โอ้ย ไปตามหลังมาตัวนึง ร้อย
เอาตังค์อยู่รอบบ้านนะชุบผมหน่อย เร็ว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  จ่าครับ เอาตังค์อยู่รอบบ้านนะ
ตัง 7,000ไปชุบคุณก๊อฟก่อน นี่ตรงไหนไปชุบได้ นี่ไป เดี๋ยวผมดูข้างบนให้
โห
บ้านสีฟ้านะบ้านสีฟ้านะ ตึกฟ้านะ เล็งให้ไปไม่มาชุบก่อนแล้วครับ ฟ้าโดดมาแล้วมันชุบแล้วนะมันชุบก่อนหน้าเราเปล่าวะ อ๋อเรา เหลือตังค์ 3,000 2 5,000 ซื้อ UAV ซื้อ UAV ตังไป ตังมารวมกันซื้อ UAV ด่วนขอด่วนขอ UAV ด่วน UAV ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปรวมกันตรงนี้
Moving here.
ได้ แรงคุณก๊อฟคุณก๊อฟ มา ไปงั้นนะวิ่ง ไปข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ก็เช้าอยู่หน่อยตรงไอ้บังเกอร์เห็นไหม รอคุณก๊อฟอีก500
เฮ้ยแจ็คเห็นตี้หนึ่งเลยวะเมื่อกี้พี่สองอยู่เรือเห็นไม่คนวิ่งไปมาตี้หนึ่งเลย
ชิบหายขามือก็มีตี นั่นไงเต็มเลย ตายเกือบตาย เฮ้ยเร็วเข้า เราเสียเปรียบแล้วนะ
Gas is moving in. New safe zone located.
เราเสียเปรียบแล้วนะ ผมล่อให้ยิงเร็ว มันยิงมาที่ผมแล้ว ผมล่อให้ ไปวิ่งเลยวิ่งเลยเร็ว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 
วิ่ง
ไป ล่อให้
เอาแจ็ค เอาเลยแจ็ค
โอ้ย
เออ
นี่เหี้ยเฮ้ยผมล่อให้เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว อะไรผมล่อให้มันยิงผมอยู่
เดี๋ยว
<laughs> มันเล็งผมอยู่
เดี๋ยวช่วยจ่าช่วยจ่า
ดาวหนึ่ง
Field upgrade here.
Gas is closing in.
ตายหมด
ออกเลยไหมออก
คมไหมสี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเลยเอาเลยตายหมดตาย
This one's dead.
เหลืออีกเหรอเหลืออีกเหรอผมยิงไปสามแล้วนะไหนวะ
ข้างล่างเชียงไม่มี
มาแล้วไม่ทันมาไม่ทันแล้วโดนแล้วสแกนนี่สแกนนี่มันอยู่ไหนวะไปไหนวะไปเข้าวงก่อน
เชี่ย
Relocating.
ซื้อ UAV ก่อนดูคุณก๊อฟเปิด UAV
จับมาทางพี่เลยพี่มี
Found medical here.
ออกไม่ได้เว้ยเจริญพร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิด UAV ด่วน
We need recon. Send the flyover.
เฮ้ยนี่ไงอยู่นี่ไงโอ้โหสัตว์ตัวเดียวเลยโดโดอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองโดดออกมาใครจะโดดออกมาใครจะโดดออกมาแล้วโอ้ย
Be advised, UAV is bingo fuel.
บนป่าบนป่าบนเขาบนเขา
Marking new safe zone. Enemy UAV.
ล่อนดีกว่าโอ้โหล่อนว่ะชิดขอบชิดขอบมีโอกาสได้แชมป์นะเกมสุดท้ายเจ้าคุ้มครองเพื่อน
Friendly loadout drop on the way.
มีรถมาข้างหลังรถบรรทุกขวามือระวังไอ้ซ้ายมืออยู่บนเนินเขานั่น
Enemy vehicle.
มันเราอยู่ขอบวงนะอย่าเข้ามาในวงนะ
Contact.
ขอบไว้อยู่ขอบ
กินขอบไว้สินะ
โอ้ยเกาะขอบวงไว้ไปให้มันจะเอานะหาต้นไม้หาต้นไม้อยู่ เฮ้ย
I got you, I got you.
Got gas moving in.
เอาครับจ่า
อ่ะอยู่ของไว้ไปเอาของมันมาไประวังรถไหล เดี๋ยวไอ้ศพอยู่ไหนวะ กระสุนผมไม่มีแล้ว
ผมมีกล่องกระสุนครับผมมีกล่องกระสุน
โยนกล่องกระสุนด่วน
เอา
เป็นไรทางมัน เก็บทีละกล่องแล้วกัน
ขอเรียกว่า double กล่อง
มันอยู่ข้างล่างเราเห็นไหม อยู่ข้างล่างเรา ไปตรงกระเช้า
Mark the care package.
หาต้นไม้อยู่เอาด้วย กล่องเดียวว่ะ ต้องไปเอาโค้ด ผมไปเอาโค้ดนะดูให้หน่อย ดูให้หน่อยดูให้หน่อย ดูให้หน่อย
ผมกันจ่าแล้วโอเค
เยี่ยมได้โค้ดมา
Gas is inbound. Marking new safe zone.
กล่องขอบวงไว้ขอบแดงๆนี่แหละ ขอบแดงๆนี่แหละอย่าเพิ่งเข้าไปนะ เฮ้ยเราอยู่ห่างกันเกินไปเนี่ย
โหย
เออแต่อยู่ทางนั้นดีละเพราะว่าเป็นเส้นแดงนี่หว่าผมไปหา แต่เท่าไหร่อ่ะ3 ตี 12 ตัว3 4 12โอ้โหเต็มเลยที่หาย4 4
เอาเกมแบงค์ไปนอนแล้วเหรอ
ขอบไปนะขอบแดงยิ่งดีนะยิ่งขอบแดงยิ่งดี
ฮะเกมแบงค์ไปนอนแล้ว อ๋อ
เออนั่นแหละสวย
Got gas moving in.
มีโอกาสนะ จัด
เจอกัน
ไป
Target remains standing. Out.
แอร์สไตล์ไหม หมอไปก่อนหมอไปก่อน
โอ้ย
ร้อยไอ้เหี้ยไอ้ยิงวะ เฮ้ยมันกำลังชุบเอาไปก่อน ไป โอ้ยโอ้ยหลีกตัวนึง ตรงนี้ เออชุบก่อน เฮ้ยเข้าวงเข้าวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
Closing. Get to the new safe zone.
เดี๋ยวไอ้ sniper ไอ้เหี้ยชุบก่อนใครชุบได้ไหมเนี่ย อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
Over here,
sniper ส่องมา ถอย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 โอ้โห เหี้ย sniper
It's all up to you.
แล้วทำไม
สองตีห้าตัว
โอ้โหห้าตัวแจ็คจะได้ป่าวะเฮ้ยแจ็ค
โอ้โหที่ป่าย 4-1
9ตัวโอเค
4-1 4-1มันอยู่ตรงเขาเลยนั่นไงขวา สวย สวย
Less than 5 still standing.
ได้ที่สองอ่ะได้ที่สอง
เยี่ยมนะโอ้โหเข้ารอบลึกจนได้
We'll be back to
ที่สองนะผู้ชม สุดยอด เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม
ที่สองก็แบบยังดีอะยังดี แจ็ค
ใช่